ชื่อ
ลำบาก <laughs> อุวะที่คนนี้อุวะอุวะ
เออ
อืดอืด
เออ
ที่มันไปจังแวงจังแวงชี้บนทุบอกทุบอกไปหน้าแป้วข้างหลังโบ๊ะ ถ้าตัดอย่างนี้อะอะอะลูกคอ
เออ
มา ร้องเพลงได้ปะ
มึงเอาเลยเหรอ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบ้านทุ่งลุยลา อุวะอุวะแปว อ๋ออย่าเพิ่งอุวะอุวะอืดอืดจะแวงจะแวงทุบอกทุบอกแปวโปะเออกูเอาใหม่
ซ้อมซ้อม อืดอืดจังแวงจังแวงทุบอกทุบอก มา
กูเก่งจะเสียงร้องอยู่ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบ้านทุ่งลุยลา อุวะอุวะอุอึบทุบอก
ให้ต่อ หลวงพ่อครับ โป๊ะให้แล้วนะ อัวอัวอืดอืดจังแวง
อุวะอุวะอืดอืดจะแวงจะแวงทุบอกทุบอกแปวโปะที่อย่างเงี้ยกูได้
ทุบอกทุบอกแป้วโป๊ะอ่ะลองท่องใหม่เอาใหม่ซ้อมซ้อมซ้อมเอาใหม่
อุ อุวะอุวะอืดอืดจะแวงจะแวงทุบอกทุบอกแปวโปะ
ให้ซ้อมอีกเที่ยว เดี๋ยวก่อน
อุวะ
มึงเก่งกูหรือมึงเก่งไม้แล้วได้เขาปะ
เปล่าเมื่อกี้นี้กูเก่งเสียง
เอาใหม่
อุวะอุวะอืดอืดจะแวงจะแวงทุบอกทุบอกแปวโปะ
สุดยอด ดนตรี
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบ้านทุ่งลุยลา
กูเองเลย เอาคืน
ไม่ มึงไม่คิดเหรอว่ากูร้องไม่ได้อ่ะ
กูเพลิน
มึงไม่คิดเหรอว่ากูร้องต่อไม่ได้
มา
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบ้านทุ่ง
เวทีทำสั้นว่ะ
เมื่อวานไอเอ็กซ์มันทำไฟพังไปแล้วนะดวงหนึ่ง
คนไหนวะที่บ่นว่าโดนไม้ลิเกเมื่อคืนนั้น แม่อยู่ไหนลูกแม่ ไปบอกแม่เอาตังค์มาให้โจ๊กสัก 4,000 ไป
เอาน้อยนะมึงเนี่ย
ชิบหายไปนี่หัวหน้าละ 8,000 นะกู
โอ๊ยมาขึ้นเดี๋ยวกูช่วย มา ขึ้นสิ
เฮ้ย ลูกศิษย์วัด
ขึ้นสิอ้าวลิเกเขาจะเล่น
หน้าพี่เลย
ทำไมมึงไม่ขึ้น
อีดอก
จะกินมะกอก แล้วก็ไม่บอก
ไหนลองชูเท้าดูดิ โอ้ยเต็มเลย
อุ๊ยนี่แสดงว่ากูเนี่ยรักมึงเต็มตีนเลยใช่ไหม
เดินตี
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบ้านทุ่งลุยลา อุวะอุวะอึดอึดจะแวงจะแวงทุบอกทุบอกแปวโปะ
ดูไอ้ควายดู
สุดยอดเลยทำได้จริงๆด้วย จัด
อุวะอุวะอุ
ดูความไวของเขานี่
เออเออ จะแวงจะแวง
เคยจำบ้างไหม
ทุบอกทุบอก
สอนไม่เคยจำไปตบ
แปวโปะ
ได้ไหมมาดิ
เออเออยาย
ขยันก่อน
ตายแล้วยังไม่ตี 5เลยพระตีคล้องแล้ว
อยากเล่นใช่ไหม มา ถอน
เขาจ่ายไปแล้วเหรอ
ถอน
เขาจ่ายไปแล้วเหรอ
โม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  ถอนเล่นหน่อยนะ
อะไร
เล่นหน่อย
ว้าวว้า จะไปจะไป จ้วง แป๊ว
ดูเขา นอนนอนนอน
เชิญ เคยเล่นสนุกดีว่ะ
พอแล้วเจ้าอยากเป็ด
เอาคู่มั่นกูไปเล่นหน่อยได้ไหม
ให้หยุดก่อนองค์หยุดก่อน
อะไร
อันนี้อะไร
มือ
เหมือนตีนกบมาก
เฮ้ยอะไรเล่นอะไรเนี่ย
วะวะ
เป็น คู่มั่นนะเนี่ย
วะวะ คุณพระช่วย พอเดี๋ยวให้50มา
อ้าวกูนึกว่าลืมแล้วไอ้เหี้ย